โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิกฤตตลาดหุ้นและการฟื้นตัว เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยตกลงมา สามสิบเจ็ดจุดแปดห้า จุด หรือลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และเป็นการปรับตัวลงแรงตามตลาดหุ้นทั่วโลกที่ลดลงมาในระดับเดียวกัน อย่างเช่นดัชนีดาวโจนส์ที่ลดลงมา สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนีนิเคอิก็ลดลงมา สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันพอดี การลดลงในลักษณะคล้ายๆกับแพนิคหรือตกใจนั้น นักวิเคราะห์ให้ความเห็นว่าเป็นเพราะนักลงทุนหวั่นวิตกว่าโรคโควิด สิบเก้า มีการกลายพันธุ์ที่อาจจะร้ายแรงจนวัคซีนที่มีอยู่อาจจะไม่สามารถป้องกันได้ ซึ่งอาจจะทำให้ต้องปิดเมืองกันทั่วโลกอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็เสริมว่าอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของสหรัฐอาจจะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่คาด ดังนั้นนักลงทุนจึงเทขายหุ้นกันจนกลายเป็นแพนิค แต่สิ่งที่นักลงทุนกลัวจริงๆนั้นน่าจะอยู่ที่ว่ามันจะนำไปสู่การตกลงของหุ้นจนอาจจะเป็นวิกฤตในช่วงต่อไปมากกว่า เพราะเหตุผลที่หุ้นจะลดลงต่อเนื่องและรุนแรงในระดับที่เป็นวิกฤตนั้นมีอยู่แล้วนั่นก็คือหุ้นมีราคาปรับขึ้นไปสูงมากเป็น all time high อานิสงส์สำคัญก็คือสภาพคล่องทางการเงินล้นทั่วโลก และนี่ก็ใกล้วันที่จะมีการดูดเม็ดเงินกลับ ซึ่งจะทำให้สภาพคล่องลดลงต่อเนื่อง ว่าที่จริงจะมีไวรัสกลายพันธุ์หรือไม่ โอกาสที่หุ้นจะตกหนักก็มีอยู่แล้ว ลองมาดูประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวิกฤตของตลาดหุ้นกัน ผมจะใช้ตลาดหุ้นสหรัฐย้อนหลังไปประมาณ ยี่สิบ ปี และเริ่มจากวิกฤตหุ้นไฮเทคในปี สองพัน ซึ่งก็ก่อให้เกิดวิกฤตไปทุกตลาด รวมถึงหุ้นในดัชนีดาวโจนส์ ซึ่งเป็นตัวแทนของหุ้นยักษ์ และหุ้นในดัชนี เอส แอนด์ พี ซึ่งเป็นตัวแทนของหุ้นหลักๆทั้งประเทศของสหรัฐ สิ่งที่ผมพบนั้นน่าสนใจในแง่ที่ว่าวิกฤตนั้นมักจะเกิดขึ้นตอนที่ดัชนีหุ้นปรับตัวขึ้นไปสูงสุด ตลาดหุ้นร้อนแรงแบบลุกเป็นไฟ ซึ่งก็เป็นภาวะตลาดหุ้นในปัจจุบัน นอกจากนั้นผมก็จะแสดงให้เห็นการฟื้นตัวหลังวิกฤตทุกครั้ง ที่ดัชนีตลาดหุ้นมักจะปรับตัวขึ้นไปต่อเนื่อง ยาวนานจนถึงพีคหรือถึงจุดสุดยอดอีกครั้งก่อนที่จะเกิดวิกฤตตามมา ส่วนเรื่องสาเหตุหรือเหตุผลที่ก่อให้เกิดวิกฤตนั้น เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นที่นักวิเคราะห์ก็มักจะสรุปเอาว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดวิกฤตหลังจากที่หุ้นถล่มลงไปแล้ว แต่สำหรับผมเองลึกๆแล้วผมคิดว่าบางทีสิ่งที่พูดนั้นมันคล้ายๆกับเป็นแพะไม่ได้เป็นคนทำให้เกิดขึ้น แต่บังเอิญโผล่ออกมาตอนนั้น วิกฤตแรกก็คือวิกฤตหุ้นไฮเทคนั้นเกิดขึ้นเมื่อดัชนี NASDAQ ขึ้นถึงจุดสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด จุด หลังจากนั้นดัชนีก็ปรับตัวลงมาอย่างแรง ใช้เวลาประมาณ สอง ปี เจ็ด เดือน ก่อนที่จะถึงจุดต่ำสุดในเดือนกันยายนปี สองพันสอง ที่ดัชนี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด และเป็นการปรับตัวลดลงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นไฮเทคที่ร้อนแรงแม้แต่หุ้นอย่าง Amazon ก็ตกลงไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหายนะ ก่อนที่จะกลายเป็นหุ้นยักษ์ในวันนี้ ดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี หรือก็คือตลาดหุ้นโดยรวมไม่ได้ตกลงตามทันที แต่กลับขึ้นไปถึงจุดสูงสุดในเดือนสิงหาคมปี สองพัน ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ จุด ก่อนที่จะตกลงมาอย่างแรงเป็นวิกฤตตามมาจนเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก จุด ในเดือนกันยายนปี สองพันสอง หรือลดลงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา สอง ปี หนึ่ง เดือน ในขณะที่หุ้นขนาดใหญ่ในดัชนีดาวโจนส์นั้นพีคไปก่อน ตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ จุด และตกลงมาต่อเนื่องจนถึงพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย จุด หรือลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนปี สองพันสอง ใช้เวลาในการตกลงมาประมาณ สอง ปี เก้า เดือน ข้อสรุปก็คือ ในยามวิกฤตนั้น หุ้นเก็งกำไรตัวเล็กซึ่งมักจะโตเร็ว เวลาวิกฤตจะตกหนักที่สุด หุ้นตัวใหญ่มั่นคงจะตกน้อยที่สุด และการตกลงมานั้นมักจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี โดยที่หุ้นทุกประเภทจะลงมาที่จุดต่ำสุดพร้อมๆกัน เช่นเดียวกับช่วงเวลาที่หุ้นขึ้นถึงจุดสูงสุดก็อยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน หลังจากหุ้นทั้งหมดตกลงไปถึงพื้นในเดือนกันยายนปี สองพันสอง หุ้นทุกกลุ่มก็เริ่มฟื้นตัวพร้อมๆกัน และดัชนีหุ้นปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลาประมาณ ห้า ปี หนึ่ง เดือน จนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันเจ็ด ที่ สามพันเจ็ ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นจุดสูงสุด หรือเป็นการปรับขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ผลตอบแทนทบต้นปีละประมาณ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีเยี่ยม แต่แล้วหลังจากนั้นหุ้นก็ถล่มเพราะวิกฤตซับไพรม์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ก็พีคในเดือนตุลาคมปี สองพันเจ็ด เช่นเดียวกันที่ สองพันห้าสิบเอ็ด จุด ปรับเพิ่มขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ห้า ปี หนึ่ง เดือน หรือให้ผลตอบแทนทบต้นปีละ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เลวเลย ในขณะที่ดัชนีดาวโจนส์นั้นพีคไปก่อนเล็กน้อยในเดือนกันยายนปี สองพันเจ็ด ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา ห้า ปี หรือคิดเป็นผลตอบแทนทบต้น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ใช้ได้ เมื่อเทียบกับการเป็นบริษัทขนาดยักษ์ที่มั่นคงมากในการลงทุนสำหรับคนทั่วไป วิกฤตซับไพรม์ของปี สองพันแปด นั้น ทำให้ดัชนี NASDAQ ตกลงมาอย่างแรง และต่อเนื่องจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันเก้า ซึ่งดัชนีลดลงเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จุด คิดเป็นการตกลงมาถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง ปี สี่ เดือน ส่วนของ เอส แอนด์ พี ดัชนีก็ตกลงถึงพื้นพร้อมกันในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันเก้า ที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด จุด หรือลดลง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันพอดี ในช่วงเวลา หนึ่ง ปี สี่ เดือน เช่นเดียวกัน ในด้านของดาวโจนส์เองนั้น ดัชนีตกลงมาเหลือ เก้าพันสองร้อยสาม จุด หรือลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา หนึ่ง ปี ห้า เดือน ข้อสรุปก็คือ หุ้นใหญ่ก็ยังตกน้อยกว่าหุ้นเล็ก แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้น้อยกว่ามาก ในขณะที่ช่วงเวลาหุ้นพีคและตกลงถึงพื้นนั้นแทบจะตรงกันหมด และลดลงเมื่อเทียบกับอดีต นี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าวิกฤตซับไพรม์นั้น รัฐบาลได้เข้ามาช่วยเหลือ อัดสภาพคล่องเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ และตลาดหุ้นมหาศาลเทียบกับวิกฤตครั้งก่อนๆ ซึ่งทำให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตเร็วขึ้น และทำให้ธุรกิจและหุ้นฟื้นตัวแรง และเร็วกว่าที่ควรจะเป็นมาก ดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องยาวนานหลังซับไพรม์จนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ที่ เก้าพันแปดร้อยสิบ จุด คิดเป็นการปรับตัวขึ้นถึง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สิบ ปี สิบเอ็ด เดือน ให้ผลตอบแทนทบต้นถึงปีละประมาณ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และต้องเรียกว่าเป็นทศวรรษทองของหุ้นไฮเทค โดยเฉพาะที่เป็นดิจิตัล ส่วนของดัชนี เอส แอนด์ พี เองก็ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นเช่นกัน และไปพีคที่เดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จุด หรือเพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นผลตอบแทนทบต้นปีละ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา สิบ ปี สิบ เดือน ในเวลาเดียวกัน ดัชนีดาวโจนส์ก็ปรับตัวขึ้นใกล้เคียงกัน คือไปถึงจุดสูงสุดที่ สามหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ด จุด หรือเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นผลตอบแทนทบต้นปีละ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา สิบ ปี สิบ เดือน และนี่ก็เป็นการยืนยันว่าหุ้นขนาดใหญ่มักจะโตช้ากว่าหุ้นที่เล็กกว่า และหรือเป็นธุรกิจสมัยใหม่กว่า ส่วนหุ้นของทั้งประเทศก็จะอยู่ระหว่างกลางทั้งการตกและการขึ้นของหุ้น วิกฤตที่ตามมาหลังจากหุ้นวิ่งขึ้นไปอย่างร้อนแรงจนเป็นจุดสูงสุดในรอบล่าสุดนี้ก็เป็นอย่างที่รู้คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อโลกโดยเฉพาะอเมริกาตระหนักว่ามันเป็นแพนเดมิกหรือโรคนั้นร้ายแรงและติดต่อและกระจายไปทั่วโลกตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวลงอย่างแรงในช่วงสั้นๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม ถ้ามองเป็นเดือนก็พบว่าดัชนีหุ้นตกลงมาถึงพื้นในเดือนมีนาคม
สองพันยี่สิบ
เหลือ แปดพันสองร้อยห้าสิบห้า จุด หรือลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ดัชนี เอส แอนด์ พี ลดลงเหลือ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด หรือลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และดัชนีดาวโจนส์ลดลงเหลือ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จุด หรือลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สาม เดือน แต่หลังจากนั้นด้วยมาตรการของรัฐบาลในการแจกเงินชดเชยให้กับประชาชนที่ต้องหยุดงานอยู่ที่บ้าน ประกอบกับการพัฒนาของแพลตฟอร์มการเทรดหุ้นที่ทำให้นักลงทุนรายย่อยสามารถลงทุนได้อย่างสะดวก และแทบจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย ส่งผลให้เกิดการเก็งกำไรมหาศาลในหุ้น ตลาดก็ฟื้น ดัชนีหุ้นวิ่งขึ้นอย่างแรงและเร็วมากจนไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะหุ้นดิจิตัล ซึ่งไม่ถูกกระทบเลยจากการปิดเมือง แต่กลับได้ประโยชน์มหาศาล เมื่อคนหันมาใช้บริการของบริษัทดิจิตัลขนาดยักษ์ทั้งหลาย ดัชนีหุ้นทุกตัวฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และปรับตัวขึ้นเป็นสถิติสูงสุดใหม่ หลังตกลงมาถึงพื้นในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เฉพาะอย่างยิ่งดัชนี NASDAQ ปรับขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า จุด ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด คิดเป็นการเพิ่มถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง ปีกับ เจ็ด เดือน ดัชนี เอส แอนด์ พี ขึ้นไปเป็น สี่พันหกร้อยห้า จุด หรือเพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเวลา หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน และดาวโจนส์ถึงจุดพีคในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบ จุดในช่วงเวลาเดียวกัน นี่เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นสั้นมาก และฟื้นตัวเร็วมากที่สุดในประวัติศาสตร์ จนแทบจะไม่เห็นเลยในเส้นกราฟที่ยาวนานหลายสิบปี ประเด็นก็คือ เป็นไปได้ไหมว่าวิกฤตจริงอาจจะใกล้เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง และรอบนี้ก็อาจจะมีแพทเทิร์นหรือรูปแบบที่มักจะเกิดขึ้นในอดีต ที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดจริง และใช้เวลาหลายปีก่อนที่จะฟื้นกลับมาใหม่ และเติบโตอย่างต่อเนื่องไปอีกหลายปี เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และเมื่อเกิดขึ้น จะเป็นอย่างเดิมไหม ที่หุ้นโตเร็วแบบหุ้นดิจิตอลยุคใหม่จะตกหนักที่สุด โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่